โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online นะครับ ผมเซิร์ฟเวอร์คลาส3กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ อาชีพRoyal Guard นะครับผมพอดีว่าวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา test อุปกรณ์ให้ละกันนะครับ มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คืออาวุธนะครับ ก็คือเป็นดาบ Light Blade นะครับผมก็เคาะบวก11 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเอามาให้กับ RG สาย Genesis Ray ใช้นะครับ ผมก็คุณสมบัติของดาบ Light Blade เนาะเริ่มมาก็ MATK ให้มาแล้วนะครับ 170 นะครับผมแล้วก็ทุกๆการตีบวก 2 ขั้นนะครับ ให้ MATK อีก 10 นะครับ แล้วก็ ทุกๆ 3 ขั้นนะครับ เพิ่มความแรงให้กับ กอเรียโดมินินี่ก็คือไอ้กางเขนนะครับ ผมที่มันตกใส่ monster นะครับ แล้วก็ ความแรงของ Genesis Ray ให้อีก 5% นะครับ ผมก็เคาะบวก 11 ก็ 3 ขั้นเนาะที่บวก 9 ก็เป็น 15% นะครับผมแล้วก็บวก 9 ขึ้นไปนะครับ ลด VCT อีก 10% นะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าบวก 11 ได้นะครับ ผมก็เพิ่มความแรงของ Holy อีก 15% นะครับผม รองเท้าบูทก็ช่างมันนะครับ ผมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Light Blade นะครับ ก็เป็นอาวุธของสาย Genesis Ray นะครับผมตอนนี้ราคามันลงแล้วนะครับ ผมก็เลย สามารถ ไปดึงมาแล้วก็เดี๋ยวเอามาใช้ได้นะครับ ผมมาลองใช้ได้ให้ดูได้นะครับ ผมก็คงจะใช้ยาวๆนะครับ คงไม่เปลี่ยนแล้วล่ะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นไอเทมชิ้นแรกนะครับ แบบ not for sale นะครับ ผมก็ เพราะว่าดูแล้วมันสามารถใช้กับRoyal Guard สาย Genesis Ray ก็ได้นะครับ รวมไปถึงให้กับ Bishop Adoramus ด้วยนะครับผมก็เลย ตัดสินใจดึงมานะครับ ผมก็ไป หาคนที่เขารับกดการันตีนะครับมานะครับ <coughs> ก็เป็นตาช่างนะครับ ขอเรียกว่าตาช่างแล้วกัน ก็เคาะบวก11 เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าต้องการเอาคุณสมบัติมันด้วยเนาะ โอเคครับ ก็คุณสมบัตินะครับ ก็ง่ายๆนะ ก็คือทุกๆ5 base level นะครับ Genesis Ray แรงขึ้น 1% นะครับ ถ้าเคาะบวก 9 ได้นะครับ เมื่อเรียนรู้ก็คือ skill heal นะครับผม 2 เวลนะครับ จะเพิ่ม ความแรงของ Holy ให้อีก 3% นะครับผม ก็ ถ้า heal เต็ม 10 ความแรงของ Holy แรงขึ้นอีก 15% นะครับผม ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ แล้วก็ เคาะบวก 11 ได้นะครับ cooldown ของ Genesis Ray นะครับ ลดลง 1 วินาทีนะครับ ก็ ปกติ Genesis Ray มันมี cooldown อยู่ที่ 2 วิเนาะ ถ้าใช้อันนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยเคาะ 11 แล้วก็จะลดลง 1 ก็เหลือ 1 วินะครับ ก็เท่ากับ delay เลยนะครับผม ต่อมานะครับเมื่อใช้กับDark Bringer นะครับหรือผ้าปิดตานั่นเองเป็นตาดำนะครับผม จะทำให้ลดไล่อีก 5% นะครับแล้วก็โจมตี เวทมนต์โจมตีทุกเผ่าแรงขึ้นอีก 5% นะครับผมก็ถือว่าดีนะก็เร่ง damage ได้ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ถ้ามัน เริ่มต้นมาก็มี VCT ให้อีก 5 อยู่แล้วเนาะถ้าใส่กับผ้าปิดตาก็ VCT อีกเป็น 10 นะครับผมก็ทำให้ทำ VCT 100 ได้ ง่ายขึ้นนะครับผม ถือว่าไม่แย่นะ ก็เป็น item ที่ใช้ในการเพิ่ม boost damage แล้วก็เพิ่ม ลดไล่อะไรให้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลองทดสอบกับ ความแรงของ Genesis Ray นะครับเดี๋ยวใส่เป็น Light Blade อย่างเดียวก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่าถ้าใช้ดาบร่มปกติเนี่ยผมGenesis Ray ใส่ไข่พรเนี่ยประมาณอยู่ที่ 20,000 กว่านะครับพอดีดาบร่มผมกำลังตั้งขายไปก่อนนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาทดสอบให้นะครับก็ <coughs> ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับโอเค มาเดี๋ยวดูที่ Light Base ปกตินะครับว่าจะใช้ Genesis Ray ได้แรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองดูนะ โอเค อะไรกัน ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าอุปกรณ์ที่ใส่มีอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้คนก็มา test กันเยอะนะครับแป๊บนึงนะชึบชึบชึบหาที่เงียบๆก่อนโอเค อ่ะตอนนี้ก็ใส่เป็นเซตของ บิชอปอโดรามัสมาเลยนะครับยกมาเลยนะครับก็มีหมวกแกะบวก11นะครับเป็นตาโปลิงนะปากปลาทองเสื้อ ROF นะครับอิน21นะครับผมเป็นการ์ดกามนะไม่มีความแรงเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็โลวาบวก7นะ <coughs> ปีกดำบวก9นะครับฟอร์เรนนะครับสเปล466นะครับ แล้วก็รองเท้าเทมอินนะครับแล้วก็ถุงมือเจาะเวทใส่การ์ดม้าหัวขาด2ใบนะรองเท้าเทมใส่เป็น ไนแมวลิตนะครับผมคอร์สใช้เป็นคอร์สฟ้า80นะครับแล้วก็ ส่วน costume ผมยืมจากบิชอปมานะครับผมเพื่อว่าต้องการเอาไอ้ fix cast นะครับ 0.5 นะครับผมโอเคปะเดี๋ยวลองดู damage กันนะครับว่ามันจะ ประมาณไหนนะ โอเคทดสอบรอบแรกใช้ แค่ Light Blade นะครับผมโอเค นะเดี๋ยวลองดูนะครับ damage ที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ 65,000 นะครับ 70,000 นะอ๋อไม่ใช่ครับผมพูดผิด 55,000 นะครับ 61,000 นะครับ 55,000 นะ 61,000เนาะชึบ โอเค ประมาณ 54,000เนาะ 54,000ถึง 65,000นะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอรีเลือดก่อนนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Genesis Ray ก็คือมันใช้ HP เนาะ 15% ในการใช้ skill ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะก็ ตี5ตี6ทีครับผม HP เราหายไปแล้ว 90 เปอร์นะค่อนข้างจะแบบเสี่ยงตายเหมือนกันนะครับ เสี่ยงนอนนะ โอเค มาเดี๋ยวลองอีกนิดนึงนะครับ โอเค 55,000นะครับ 57,000โอเค 52,000นะครับผม 61,000นะชึบ 54,000นะครับ แล้วก็ 65,000นะ ก็อยู่ราวๆ 54,000ถึง 65,000นะครับ ถ้าใส่แค่ Light Blade นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอรี SP แป๊บหนึ่งนะ ก็ใช้ King Grace นะครับ ช่วยรี HP เป็น skill ค่อนข้างดีนะ เวลาเราใกล้ตายปุ๊บเรากด skill King Grace ก่อนเลยนะครับ มอนจะไม่เข้ามาตีเรานะเราก็ พอครบ 5 วิเนี่ยเราก็วิ่งหนีหรือจะ Genesis Ray ต่อก็ได้นะครับ ค่อนข้างดีเลย โอเค ต่อมาเดี๋ยวใส่แค่โล่นะครับผม โอเคปะเดี๋ยวลองดูกัน ใส่แค่ตาช่างเพิ่มเข้ามานะ เดี๋ยวดู damage กันนะครับผม ขึ้นมาเป็น 71,000นะครับผม 83,000นะครับผม 83,000เนาะ 83,000ครับ 83,000ปึ๊บ โอเค 85,000แล้วก็ HP หมดนะครับ เดี๋ยวขอรีแป๊บหนึ่งนะ โอเค มาต่อนะครับ โอเค 73,000นะครับ 73,000นะ 79,000นะครับ 71,000นะครับ 81,000เกือบ 83,200นะครับ โอเค มีหลุดมาที่ 68,000ด้วยนะ ก็อยู่ที่ 68,000ถึง 81,000เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอ รี SP แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็รีเลือดด้วยนะครับ ถ้าเสียงฝนตกเข้าอะไรยังไงต้องขออภัยนะครับวันนี้แถวบ้านผมวันตอนนี้อัดคลิปอยู่มันฝนตกนะครับ โอ้โชคดีได้แม็กนี้ทันทีนะครับ แล้วก็เนี่ยครับคิวสเปลเวล2นะช่วยรี SP ได้ค่อนข้างดีนะครับ มีแม็กนี้นะเนี่ยค่อนข้างนานนะนานกว่า ของบิชอปนะครับ โอเคมาครบแล้วต่อมานะครับเดี๋ยวเราใส่Dark Bringer เข้าไปนะครับจะดูว่า damage มันสูงสุดได้เท่าไหร่นะ คราวนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการมี หลอดไล่แล้วนะครับเพราะว่า อย่างหมวกแกะก็ให้มา10เนาะ Dark Bringer กับตายช่างก็ให้10ก็เป็น20เนาะ Light Blade ก็เป็นอีก10เนาะก็เป็น30นะครับ ปีกดำอีก30ก็เป็น60รองเท้าอีก10ก็เป็น70เนาะประดับข้างละ10 <coughs> ขอไป90นะครับแล้วก็ คอร์สอันนี้อีก20ล้นแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะว่า damage สูงสุดที่มันทำได้มันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม มา ปึ้ม 80,000นะครับผม 71,000นะครับ 76,000นะ 84,000นะครับผม 82,000นะ 74,000นะครับผม ชุบ 85,000นะครับ โอ้ได้2ตัว 88,000 กับ 84,000นะ 86,000 84,000นะครับ 86,000 90,000นะครับผมมี 90,000 หลุดมาบ้างนะครับ 80,000 80นะครับแล้วก็ 85,000เนาะ 81,000 กับ 74,000นะครับผม ก็ HP หมดฮิวแป๊บหนึ่งนะครับผม 86,000 83,000นะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคมีรู7 74,000บ้างนะครับผม ก็ถ้าใส่ครบเซตก็ต่ำสุดประมาณ 74,000เนาะถึงประมาณ 90,000เนาะครับ ก็ถ้าเทียบกับระหว่างสูงสุดกับต่ำสูง ถ้าเทียบต่ำสุดเนาะมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะจาก 68,000เนาะมาเป็น 74,000นะครับผมขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะก็ยังแต่ก็เป็น damage ที่ช่วยนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้เรามา test damage ให้ดูนะครับเผื่อแบบบางคนจะกดให้ใช้โล่ไอเนี้ยไอตาช่างเนี่ยอาชีพไหนดีบ้างนะครับผมก็ ถ้าถามว่าให้กดอาชีพไหนบ้างนะครับผมก็ถ้าเล่น บิชอปอโดลมัสนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่ น่าหามาใช้เก็บไว้นะครับเก็บไว้ใช้นะเพราะว่ามันเสริม damage ให้ด้วยนะครับผม การ์ดส่วนใหญ่ที่ทุกคนจะชอบใส่กันเท่าที่ผม มีข้อมูลนะครับก็จะใส่การ์ดบิโจนะครับผม อันนี้ก็ใส่ได้นะ Genesis Ray ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ ถามว่าสาย Genesis Ray น่าเล่นไหมครับคลิปที่ผ่านมาครั้งก่อนผมอาจจะพูดไม่ครบนะเพราะเลยมันมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็เลยต้องรีบติดต่อไปหาทางเขานะครับก็ อ่ะ ถามว่าตอนนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปนะวันนี้วันที่ 25 เดือน 7 นะน่าเล่นไหมนะครับต้องบอกว่า ยังนะครับผมเพราะว่า ปัญหาหลักของสาย Genesis Ray นะครับมันต้องใช้ HP นะครับในการใช้งานแล้ว <coughs> ของที่มันเสริม skill มันยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับรวมไปถึงหมวกนะครับผมที่เป็น ของหลักของสายนี้นะครับถ้าถึงจะไม่ผิดนี้น่าจะชื่อว่า DY Guard Hat นะครับผม ยังไม่มานะครับที่เวลาเราใช้ Genesis Ray นะครับมันจะ Auto Cast Tuna skill Tuna อะไร จำชื่อ skill ไม่ได้นะต้องขออภัยเป็น skill ของแมวครับที่รีเลือดให้เรานะครับผมอันนี้ยังไม่มานะครับมันทำให้เราเล่นลำบากนะอย่างผมเนี่ย ที่เคยบอกก็คือพอ เราลงสายเราลง Genesis ไปปุ๊บอย่างเงี้ยอ่ะปุ๊บผมลงปึ้ม ผมก็ต้องมาฮิวอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้มันรัวได้นะ ค่อนข้างพอได้นะครับแต่ว่าเลือดเราก็จะหมดเร็วมากนะครับเนี่ยแป๊บๆหมดแล้วนะครับก็เสี่ยงนอนนะครับผม ก็ลองดูนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าถามว่าแนะนำไหมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า ของเสริมมันยังไม่ค่อยมานะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มา test ให้กับ <coughs> Royal Guard สาย Genesis Ray ก่อนนะครับในส่วนของดาบ Light Blade นะครับแล้วก็ ตาช่างนะครับผมว่าความแรงมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ว่า ถามว่าตาช่าง มันออกแบบมาให้ใครก็คือออกแบบมาให้ Royal Guard สาย Genesis Ray ทันทีนะเพราะว่าถ้ายิงคอ11เนี่ยมันลด cooldown ให้ด้วยนะครับมันก็เอามาใช้แทนเหมือนกับ ไอ อาวุธ Illusion Excalibur นะครับผมที่ยังไม่เข้ามานะครับผมอันนั้นก็ต้องใส่คู่กับIllusion Sanctuary Mission นะครับที่จะทำให้ลด cooldown ได้นะแต่นั้นก็ต้องเคาะ11 คู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เข้ามาก่อนนะครับผมแต่ว่า คุณสมบัติมันดีนะครับมันเพิ่ม damage ของธาตุ Holy นะครับให้กับ บิชอปอโดรามัสได้ด้วยนะครับผมก็เลยตัดสินใจดึงมานะครับผมโอเคครับก็วันนี้น่าจะเห็นภาพนะว่าถ้าใส่อุปกรณ์ครบเซตอะไรประมาณแบบเนี้ยมัน Genesis Ray ได้ขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยวือหวานะครับเพราะว่าของมันยังไม่ค่อย support เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมก็จะพยายามมาตอบให้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornChannel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหรือใครบางคนเข้ามาแล้วบอกว่าเอ้ยยังไม่ชอบนะครับยังไม่อะไรมากนะก็ยังไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผมโอเค ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ